Like a
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาโท maker คนเฮ็ดสาโท ไปปลูกผักชีวภาพ แล้วมาทำกับข้าว พึ่งพาตัวเอง สายเมาพึ่งพาตัวเองวิถีคนเมืองคนที่อยู่ต่างประเทศ จึงเกิดขึ้นเมนูนี้จึงเกิดขึ้นครับ เมนูนี้เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับพี่น้อง
I came in like a
Time I'm in go and get yourself a whistle
Party like some
Fuck this shit, it's time to get loose!
Hey, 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 hey,
All we ever hear from you is
Hey, Joker!
กินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง เมนูนี้ครับ เมนูนี้จึงเกิดครับผม เมนูกะเพราสาโทครับผม บอกแล้วอย่าให้คนเฮ็ดสาโทมาเฮ็ดกับข้าวครับผม เมนูนี้จึงเกิดครับผมพี่น้อง จวดจ้าดแซ่บคือเก่าครับผม ใส่เครื่องข้าวสวยร้อนๆครับผม โอ้ยเนาะ บ่แม่นเด้อเนี่ย ปกติก็สิกินข้าวเหนียวเลยเนาะ กินข้าวเจ้ามันสิอยู่ท้องครับผม กินโซ่เก่าพี่น้อง กินโซ่เก่าครับผม จวดจ้าดครับจวดจ้าดครับผม เอากันครับพี่น้อง ของมันต้องมีอีกครับ จวดจ้าดพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำรวยทุกคน อายุยืน อายุยืนหมื่นปี บ้านซุย บ้านซุยครับผม จวดจ้าดเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม เวลาคนเฮาครับ คบกันอย่าสิไป หมายถึงคบกันเป็นหมู่เป็นฝูงหรือเป็นอิหยังก็ได้ครับ อย่าสิเบิ่งกันหน้าตาเสื้อผ้าครับผม เสื้อผ้าเนาะ รถหรือบ้านช่อง ตายไปก็ยังบ่ได้ครับผม สิ่งที่เอาไปได้ก็คือบุญบารมีเนาะ ถามว่ามีชีวิตนะครับพี่น้อง ให้สร้างบุญบารมีไว้ได้ครับ ไปไสบุญก็ไปนำเฮาครับผม กับวิชาครับ วิชานี่ก็ไปนำเฮาตลอดครับผม ถ้าเป็นวัตถุนะครับ อย่าไปเป็นวัตถุนิยม คือไปชื่นชมวัตถุกระเป๋าแบรนด์เนม หรือว่าเสื้อผ้า หรือว่าหยังเป็นแบรนด์เนม เป็นวัตถุรถแพงๆครับผม มันตายไปหรือว่าสิย้าย ย้ายมันก็ยากเนาะ ก็สิยกไปย้ายไปนะครับผม คันเฮามีวิชาติดตัว มีบุญบารมีติดตัวนะครับ ให้สร้างไว้เด้อ ไผสิจะมีชีวิตอยู่ เวลาเฮาไปนะครับ โทษนะครับ ปาตัวไปเฮาก็ย่างได้ก็ไปได้ครับผม มันเรียบง่ายครับ ชีวิตเฮาอย่าสิเฮ็ดหยังให้มันยากครับผม วิชาที่ผมมีก็คือวิชาพึ่งพาตัวเองเนาะ สายเมานะครับ ก็คือเฮ็ดสาโทกินเอง แล้วก็เฮ็ดเบียร์กินเองครับผม นี่ก็เป็นวิชาชาหนึ่ง แล้วก็ ปลูกผักกินเองนะครับผม ก็ใส่เทศปุ๋ยเองยังสีเองครับกับข้าวเฮ็ดกินเองครับรสชาติของครับผมจัดจาน จัดจัดจวดจ่ายก็เอาไปลองจวดจ้าครับกินโซ่อีกแล้ว ใช่ครับผม อย่าเชื่อเพราะคำพูดของอาจารย์นะครับ อาจารย์พ่อแม่ขายเสื้ออยู่แต่ว่าให้เสื้อ50% ใช้สติปัญญาคิดพิจารณา แล้วไปพิสูจน์อีก 50% พิสูจน์เป็นผลจริงดังนั้นจึงเชื่อนะครับผมนี่ไปเชื่อใครไงผมบ่เชื่อใครไงผมบอกผมบ่เชื่อครับผม ดื้อๆผมเลย คำถามของเราครับผม อาจารย์ครับผม อาจารย์ครับผม
หากได้ฟังเพลงนี้